สวัสดีกับคุณผู้ชมช่วงเช้าๆด้วยละกันนะครับท่านผู้ชมครับกับ construction นะครับผม อยู่ถ้าตอนเช้าๆนี่ก็นู่นนะครับที่พักอยู่ตรงนู้นนะครับผมที่พักเราก็อยู่ตรงโดมนู่นนะครับผม ก็ ผมก็เดินมาเขาเรียกกินกาแฟแล้วมาดูงานนะครับผมมาดูงานนะครับแล้วก็เดี๋ยววิดีโอนี้จะเอา JCB นะครับในการ ตักดินนะครับท่านผู้ชมโอเคปะเดี๋ยวเราลุยกันเลยครับผมนะวิดีโอที่แล้วแคทเร็วมากครับผมมาดูว่าวิดีโอนี้ JCB จะเร็วหรือเปล่านะครับโอ้โหแคทใหญ่มากๆอ่ะไป วิดีโอที่แล้ว JCB เร็วมากท่านผู้ชมมา เอ้ยวิดีโอที่แล้วแคทเร็วมาก นะผมแบบผิวจัดๆอ่ะท่านผู้ชม รถคันใหญ่ๆนี่ขับโคตรผิวอ่ะ โอ้ไปครับ โอเค ขับไปครับผม ก็ช่วงเช้าๆครับท่านผู้ชม6 โมงครับไม่มีอะไรมาก เอารถไปจอดก่อน โอ้โหถังอะไรวะเล็กจังวะ โอเคเรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวไปเอา JCB มาตักอันนี้ลองดูนะตามจริงผมว่าจะไม่เอาหรอกเพราะว่ามันช้า บุงกี่มันเล็กนะครับผมอันนี้เดี๋ยวลองดู ลองไปตักดูปะ คือรถมาก็แบบนี้เลยครับผมนี่ครับที่นั่งที่ขับก็จะประมาณนี้เลย ไปเดี๋ยวเราลองไปดูนะครับลองดูท่านผู้ชมไม่เสียหายนะครับลองดู ไม่เป็นไรถ้าเราขับเซียนมันก็เราบังคับเร็วๆมันก็จะเร็วให้อยู่แล้ว เราต้องบังคับให้มันเร็วๆนะครับผม เนี่ยครับ คือเรื่องมุกกี้อ่ะมันแพ้แคทนะครับท่านผู้ชม เรื่องมุกกี้นะ เรื่องค้ำบิดนี่ก็แพ้แคทนะครับความผิวนี่ แคทคือผิวจัดๆเลยอ่ะ โอ้โหดูมุกกี้เล็กมาก เต็มแล้ว มา เดี๋ยวไปเอา รถมาก่อนรถแคทมาก่อน รถ10 ล้อ นี่ครับผมยังดำรอเลยวิดีโอที่แล้วนะครับผม เดี๋ยวมาดูกัน ว่าจะไหวหรือเปล่านะครับท่านผู้ชม มาดูกัน คือ JCB มันช้ากว่าแน่นอนนะแต่ว่าผมอยากลองดู ขอลองหน่อยได้ไหมล่ะ ขอลองหน่อยได้ไหม ขอลองหน่อยได้ไหมเล่ เดี๋ยววิ่ง คันไหนวะคันแรกชิปนี่เดี๋ยววิ่ง เอาไปพิ้วๆเลยไหม ถอยไปอีก พิวไปเลยพิวไปเลยลุงพี่โอ้ยกดปุ่มอะไรก็ไม่ได้ มา นี่มันต้องอย่างนี้ดิ พิวไปเลยพิวไปเลย โอ้โหปุ่มบ้าอะไรมันก็ใช้ไม่ได้เนี่ยโอ้ย มันจะพิ้วได้ยังไงวะเนี่ย โอ้ นี่แหละครับผม พิ้วของแท้ครับผมนี่ โอ้ โอ้ว้าวว้าวพิ้วไหมพิ้วไหม เน้นเร็วครับผม เน้นเร็วครับ เฮ้ยมันเร็วอยู่นะแต่ว่าสู้แคทไม่ได้อยู่ดีอะ แคทมันได้เรื่องเร็วด้วยบุกี้ด้วยนะครับผม งานค่อนข้างที่จะเร่งนะท่านผู้ชม มันช้าไม่ได้จริงๆครับ ช้าไม่ได้จริงๆ งานนี้ช้าไม่ได้ครับ ช้าแบบช้าไม่ได้เลยอ่ะท่านผู้ชมงานเร่งจัดช้าไม่ได้เลยเร่งจัดเลย เร่งจัดเลย ช้าไม่ได้เลย เร่งจัดครับท่านผู้ชมครับงานเร่งจัดๆครับผมอุ้ยโดนแท็ก เป็นงานสร้างสนามบินเลยนะครับผม เร่งชิบหายเลยจักกันเร่งอะไรนักหนาก็ไม่รู้ มา เท่าแก่บอกเพิ่มไปเลยหมดกำลังหมด power เพิ่มไปเลย นะครับผมในการตักในการขุดเพิ่มไปเลย นะครับผมแกบอกนะครับแกบอกเพิ่มไปเลยนะครับผมเพิ่มผมก็เพิ่มอย่างเดียวครับผมเพิ่มอย่างเดียวครับผม เอาละเอา โอเคเพิ่มครับ เพิ่มโหมด power หมดกำลังหมดอะไรที่มันเร็วๆอ่ะแล้วมือนะบังคับให้มันเร็วๆเขาบอกว่าอย่างนั้นน่ะท่านผู้ชม เร็วๆอย่าช้า ทำเร็วมีรางวัลเสร็จเร็วมีรางวัลมีโบนัสให้โอ้โห อย่าช้านะอย่าช้านะ เขาบอกว่าอย่างนั้นนะครับผม โอเคงานขุดได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ววะตอนนี้ ไปไปไปน่าจะใกล้จบแล้วนะครับสำหรับการขุด โอเคเดี๋ยววิดีโอหน้าผมก็จะเอาแคทเหมือนเดิมแล้วกันนะท่านผู้ชมสำหรับวิดีโอนี้ก็เอา JCB ไปก่อนเนาะ โอเคครับผมเดี๋ยววิดีโอหน้าก็จะกลับไปใช้แคทเหมือนเดิมเพราะว่าแคทจะเร็วกว่าเอ้ยไม่ใช่ แคทเขาจะเร็วกว่านะครับผมไป เท่าแก่บอกมือน่ะ control ให้มันเร็วๆโยกให้มันเร็วๆเขาบอกว่าอย่างนั้นอ่ะ เร็วครับงานเร็วครับโอ้โห จอดใกล้เกินลูกพี่ มา มันก็เร็วไม่ได้มันก็ตามแรงรถนะไปฝืนรถได้ไงอ่ะ ใช่ปะล่ะ เฮ้ย นี่ครับเอาให้เร็วครับผม เวลาเทเนี่ยดัน arm ออกไปด้วยนะครับท่านผู้ชม เราดัน arm ออกด้วยมันจะเร็วนะครับ ดัน arm ออกด้วย มันจะเทเร็วมาก ถ้าเราหงายแค่บุกี้มันได้ไหมมันก็ได้เนาะก็ได้อะเนี่ยเห็นไหมไม่ต้องดัน arm นะหงายแค่บุกี้มันก็ได้แต่ว่ามันจะช้านะครับ ผมเวลาผมเทผมชอบดัน arm ออกด้วย มันจะเร็วคูณ2เลยครับปึ้ง ปึ๊บโอเค เอาให้เร็วๆเร็วๆงานเร่งครับผม กลางแบบว่ากลางแดดร้อนๆเลยเนี่ยเร่ง <laughs> เร่งกลางแดดเลยครับผม เร่งไปเร่งไป โอเค ปึ๊บ มันสวิงช้าไปอ่ะมันน่าจะแบบฟืดฟืดฟืดเหมือนรถจริงเนาะอันนี้ผมมองว่ามันช้านะครับ แล้วเราทำที่ยืนรถก่อน ผมยังมองว่ามันสวิงช้าอยู่นะครับ เฮ้ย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 ติดอะไรเนี่ยเฮ้ยงานยิ่งเร่งอยู่เฮ้ย อะไรครับเนี่ยลูกพี่เอ้ย โอเคไปเดี๋ยวเราไปเลย โอเคคุณผู้ชมเดี๋ยววิดีโอนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยววิดีโอหน้ามาดูแคทต่อแล้วกันนะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวถ้าผมวิ่งเอาดีกว่ามาดูแคทต่อมาดูแคทต่อวิดีโอหน้า ผมว่าไม่ไหวอะ JCB ไม่ไหวอะมันบุ้งกีมันเล็กถ้าเป็นแคทผมว่าเสร็จไปแล้วผมมองว่านะ บุ้งกีมันเล็กไป ถือถอยครับผม บุ้งกีมันเล็กไปเนาะท่านผู้ชมเนาะ ผมมองว่านะ บรรยากาศวิ่งดินครับผมดูเป็นบรรยากาศไปนะครับท่านผู้ชมบรรยากาศวิ่งดินชิวๆแล้วกันนะครับ วิ่งดินทำสนามบินนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่วิดีโอหน้าแล้วกันนะท่านผู้ชม สัก10 นาทีก็พอนะผมไป สวัสดีครับนี่สแกนเนียของเรา